สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับผม ครับท่านผู้ชมครับก็ตอนนี้ผมเดินทางผ่านมาที่อำเภอเทิงนะครับเนาะ พอดีอันนี้เป็นนาน้ำท่วมนะครับท่านผู้ชมครับนะครับ อันนี้ก็ท่วมหมดเลยนะครับ บริเวณ อันนี้แต่ก่อนเป็นนานะครับท่านผู้ชมครับนะครับ ก่อนผมก็เคยมาพักเบ็ดแถวๆปุ้นนะครับเนาะ นะครับ น้ำท่วมนะครับเนาะครับ อันนี้ก็ตังชาวบ้านเปิ่นมาซ้อมพายเรือนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เปิ่นก่อนนะครับเนาะว่าเปิ่นจะซ้อมไปแข่งกันตังใดนะครับเนาะพ่อสวัสดีครับไอ้สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ อันนี้เปิ่นซ้อมไปอันนี้กันที่ไหนนะครับนี่
บ้านตุงห้องครับ
อ๋อเปิ่นจะเปิ่นจะมีแข่งอะไรอย่างกันยังไงครับบ่
แข่งเรือ
แข่งเรือนี่ครับสวัสดีครับผม อ๋อ แข่ง เป็นงานประจำปีนะครับ
ครับ
อ๋อแข่งวันใดนะครับ
วันที่เช้าสามเช้าสี่
อ๋อ สอง
เช้าสามเช้าสามเช้าสี่
เดือนเดือน เดือนเดือนเนี้ครับ
เดี๋ยวนี้ครับ
อ๋อ
ยังหมดกี่วันละ
อ๋อเมื่อกี่วันนี่ครับ
เอาวันพุธมาซ่อมวันวันพุธมาซ่อม
ประมาณวัน อ๋อ
เตรียมตัว
เตรียมตัวไปแข่งกันเนาะปอเนาะเออนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นงานประจำปีของอำเภอเทิงนะครับเนาะอ่านะครับ อันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับเนาะ อ่านะครับ อันนี้ก็เป็นแห่งพลังหนุ่มทั้งนั้นนะครับเนาะ อ่า เดี๋ยวไปสัมผัสใกล้ๆนะครับ ไอ้ไหวไหวไหวเนาะครับเนาะซ้อมมาหลายวันแล้วนะครับเนาะ อ่านะครับ เป็นเดือนแล้วครับเนาะ <laughs> อ่านะครับ อันนี้ก็ท่านผู้ชมที่ผ่านมาทางอำเภอเทิงนะครับเนาะก็สามารถมาแวะชมดูได้นะครับเนาะ นะครับ ปุ้นแหมนะครับผม ปุ้นแหมลำหนึ่งนะครับเนาะ
จะปอเต้าขาการเนี่ย
เปิ้นนะครับเนาะ อัน อันนี้เต็งหนึ่งครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นแมลงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็ประมาณหกโมงนะครับเนาะ หกโมงแมลงละนะครับเนาะอันนี้ก็ชมบรรยากาศนะครับ อันนี้เป็นนาน้ำท่วมทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมครับนะครับ ถึงสองฝั่งเลยนะครับผม นะครับ สองฝั่งเลยนะครับ น้ำท่วมนะครับเนาะ อ่านะครับ อ๋อป้าหลวงครับป้าหลวงสวัสดีครับ ป้าป้าหลวงมูป้าหลวงมูป้าหลวงมูซีป้าหลวงสวัสดีครับผมอ๋อครับ ป้าหลวงครับ อันนี้ก็เปิดซ้อมกันหลายวันแล้วนะครับเนาะเป็น
ตั้งแต่วันที่สามสิบมาแล้วครับ
อ๋อสามสิบมาแล้วนะครับเนาะ ครับ
ก็รวมเยาวชนชาวบ้านในบ้านนะครับเนาะ
อ๋อ เปิ้นเปิ้นจะแข่งกันที่ที่บริเวณที่
อ่างเก็บน้ำบ้านตุงโฮงครับ
อ่างอ่างเก็บน้ำบ้านตุ่งฮงนะครับเนาะ
ในวันที่สาว สามสาวสี่
อ๋อเสาสามเสาสี่เดือนตุลาเนี่ยนะครับเนาะ
ครับก็มี
ครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลเวียงรวมครับอัน ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเทิงครับ
ครับ ครับ
ที่จะเป็นเจ้าภาพ ขอเชิญชวนไปเอาได้นะครับเนาะ
อ๋อ ครับ
ครับ
เผื่อตัง เอฟ ซี ตัง ตังท่านผู้ชมนะครับเนาะเออผ่านมาตรงเพจก็สามารถไปดูได้นะครับเนาะเปิดเปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
แปดโมงถึงบ่ายสามครับ
แปดโมงถึงบ่ายสามนะครับเนาะ
ถึงบ่ายสาม
อ๋อครับ
สองวัน
สองวันนะครับเนาะ
ก็มีมีมีเฮียสิบ สิบห้าผีไฟครับ
ครับ
แปดผีไฟแล้วก็หกผีไฟแล้วก็เฮียหาปลาครับ
อืม ก็คือ ส่วนใหญ่ก็เป็นเป็นเจ้าบ้านอำเภอเทิงนี่ครับ
ครับอำเภอเทิงครับ
อ๋อโอเคครับผม นะครับอันนี้ก็
ก็มีเสาห้าหมู่บ้านครับรวมกัน
อ๋อเสาห้าหมู่บ้านก่อนนะครับเนาะโอ้เยอะแยะเลยนะครับท่านผู้ชมครับมีเสาห้าหมู่บ้านนะครับอ่านะครับอันนี้ผมก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับเนาะอ่านะครับ เปิดก็ซ้อมกันนะครับเนาะก็วันจริงก็เดี๋ยวเผื่อถ้าผมได้มีโอกาสเดี๋ยวผมก็จะไปถ่ายเก็บภาพบรรยากาศมาให้ตังท่านผู้ชมได้ดูเหมือนกันนะครับเนาะครับ นี่ครับ ซ้อมกันหมู่พลังหนุ่มทั้งนั้นนะครับเนาะครับ อ่ะวันนี้ก็ วันนี้ก็ถ่ายอย่างก็ เอ่อเป็นคลิปสั้นๆนะครับนะมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับเนาะครับ ก็ขอบคุณเจ้านักนะครับปหลวงครับปหลวงขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับก็ฝากไว้ที่กันนะครับท่านผู้ชมครับปะกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม